สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง JayCop Channel นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับมาในมุมมองที่แปลกใหม่นะครับที่ไม่ใช่เกมนะครับ นั่นก็คือห้องของผมเองนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับปลาตัวนี้แต่อย่างใดนะครับ เออเอามาทำไมมันเนี่ยเอามาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับของ <laughs> ช่วงนี้นะครับ ก็หลักๆนะครับวันนี้ผมก็จะมาอ่าตามชื่อคลิปเลย มาทำเมนูเด็กหอนะครับ ว่าเราอยู่หอเนี่ย หิวกลางคืนเราจะกินอะไร นี่มันก็ต้องเป็นมาม่าแน่นอนแต่ว่ารสนี้อร่อยมากครับทุกคนรสนี้อร่อย ผมทานบ่อยนะครับ ก็จริงๆมื้อนี้รวมๆแล้วมาม่าซองละสิบเอ็ดบาท ไข่ตกฟองละ ถ้าเราซื้อตามร้านชำทั่วไปก็ฟองละห้าบาทหกบาทใช่ไหมเอออ่าสองฟองนะครับ อันนี้สิบเอ็ดอันนี้ตีว่าตีว่าแพงๆไว้หน่อยฟองละหกแล้วกันนะสองฟองสิบสองบาท อันนี้อันนี้ซองละสิบเอ็ดบาทเป็นยี่สิบสองยี่สิบสองอ่ายี่สิบสองเป็นยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าเป็นสามสิบห้าบาท เฉพาะไข่นะ ยังไม่รวมผักกับหมูนะ หมูนี่ก็เป็นหมูที่เหลือที่ผมกินรอบก่อน <laughs> นะครับ แล้วก็ผักอันนี้ก็เหลือจากที่ผมกินซุกี้รอบก่อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีน้ำเซเว่นขวดหนึ่งน้ำเปล่านะครับผมอ่าก็โอเค ตอนนี้ผมกำลังต้มน้ำอยู่นะครับ น้ำก็ใช้ปริมาณที่ไม่เยอะมากนะ เอาพอประมาณ ก็อันดับแรกนะครับ อาจจะลำบากนิดนึงนะฮะ ผมถือกล้องมือเดียวนะ <laughs> และอีกมือหนึ่งก็ต้องทำนะครับผม เออ ไม่มีไม้ไม้ตั้งกล้อง เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> ลำบากนิดหน่อย อ่ะ โอเค อันดับแรกนะครับ เราก็อย่างนี้เลยนะ ทำเนื้อหมูให้แบนๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตบีบมันให้แบนก่อน แบนกว่านี้อีกหน่อย อ่า เราบีบมันให้แบนแล้วทุกคน มันหยิบยากไว้มือข้างเดียวเนี่ย <laughs> มันหยิบยาก ผมจะทำอย่างนี้ ได้ไป ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ลงไปละ ไอ้ช้อนอยู่ไหนวะ หาช้อน ช้อนไม่ได้ ส้อมไปก่อนแล้วกัน อ่า ผมก็จะทำอย่างนี้เลยนะครับ ผมไม่ติดช้อน ติดส้อม หมูติดส้อม <laughs> อ่า ทำให้มัน ต้มเนื้อไปก่อนนะครับ เนื้อเป็นส่วนที่ สุกยากที่สุดนะฮะ ขอมันนิดนึงมันติดส้มนะครับ อ่า โอเค ถัดไปนะครับ อันนี้แล้วแต่สูตรนะ คือไม่ได้ฟิกใจตัวว่าต้องทำตามผมนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะใส่ผักลงไป เพราะผมเนี่ยชอบกิน ผักกาดมากนะครับ แล้วก็ ชอบแบบเปื่อยๆด้วยนะ ผมก็จะใส่มันลงไป ปึ๊บ อย่างนี้ ต้มให้มันเปื่อยเลย มันจะมีใบเล็กๆนะครับ ก็คือใบที่อยู่ด้านในของผักกาด ผมก็จะเก็บไว้ทำมาม่านี่แหละ โอเค ใส่เยอะไปหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคครับ แล้วก็ จริงๆนะ ผมอยากใส่เส้นไปก่อน แต่ผมใส่ผักเยอะไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวรอผักงวดสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามา อ่า ดูกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมกลับมาถ่ายใหม่ เพราะว่าการตอกไข่เนี่ยผมตอกมือเดียวไม่ได้แน่นอนนะครับ ผมไม่ไม่เก่งขนาดนั้นนะ <laughs> โอเค ทุกคนเดี๋ยวกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมก็หลังจากที่ผม อ่าตอกไข่ไปแล้วนะครับ ผมก็คีบผักใบใหญ่ๆนะครับ ที่ผมใส่ลงไปในตอนแรกออกมาก่อนนะครับ ให้เหลือแต่ผักใบเล็กๆนะครับผม เพราะว่าผักใบเล็กๆเนี่ยผมจะเอามาทำแบบท็อปปิ้งบนหน้า ตัวมาม่าอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่ไข่ลงไปแล้ว ส่วนตัวไข่เนี่ย ตอนแรกผมว่าจะตีให้มันแตกใช่ไหม แต่ผมกลัวว่า เออ เดี๋ยวเราต้องทำท็อปปิ้งหน้ามาม่านี่หว่า ผมก็เลยไม่ ไม่ตีดีกว่านะครับ แต่ตามสูตรของผมปกตินะ ตามผมอะปกติก็คือผมตีให้มันเป็นข้นๆเลยเว้ย เพราะว่าตัวมาม่าน้ำข้นเนี่ย คือถ้าเรามันเราทำไข่ข้นนะ คือมันจะข้นมากทุกคน คือข้นข้นคือแบบอร่อยอะมันเป็นไข่แบบเศษๆอะ <laughs> เออ ไม่รู้ว่ามีใครชอบแบบผมหรือเปล่านะ แต่ผมรู้สึกว่ามันอร่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมใส่ใส่มาม่าละ ถึงเวลาต้องใส่มาม่าละ ขออนุญาตฉีกซองเพิ่ม อึ๊บ มือข้างเดียวอีกแล้วครับ ปึ๊บ อันนี้ทับไปเลย ทับไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อย เอาไข่ขึ้นมาท็อปปิ้งที่หลัง เพราะว่า ยังไงเราก็ต้มไข่จนสุกเลยนะครับ น้ำเริ่มแห้งแล้ว รู้ไข่จะแตกมันใส่ลงไปแรงจัด <laughs> เออ กินเองไม่เป็นไรฮะ ใช้มือได้ <laughs> โอเค ตอนนี้เราใส่แบบเส้นมาม่าไปแล้วนะครับ ซึ่งเส้นนี้ก็จะเป็นเส้น มาม่าเส้นเหนียวนะครับผม นี่ เส้นใหญ่เหนียวนุ่มนะฮะ อ่า ก็ อร่อยมากครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองก็ไปลองดูได้นะครับ แล้วก็มันจะมี อ่าแบบเส้นธรรมดาก็มีนะ เออ ก็มาม่าทั่วไปที่เราเห็นนะครับ ตามร้านชำตามเซเว่นทุกอย่างนะครับ ที่ทุกสาขานะครับ ก็ก็จะมีขายทำแบบธรรมดานะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแหละ เหมือนเส้นพวกควิกต้มโค้งอะไรพวกนี้ครับ เหมือนเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาทำมาใหม่นะครับ ก็จริงๆมันมันไม่ใหม่แล้วล่ะ มันนานแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าคือคือแบบมันไม่เหมือนตัวเดิมไง ตัวเดิมมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าใครชอบรสชาติ original แบบเดิมๆ เส้นแบบเดิมๆ ก็ไปซื้ออีกแบบหนึ่งเนาะ ผมกินแบบนี้มาลอง จริงๆผมมาลองปีนี้ด้วย เพิ่งมาลองเส้นเส้นพวกนี้ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้กินแบบเส้นพวกนี้ไง เส้นพวกนี้มันจะมีตามเซเว่นใช่ไหม เมื่อก่อนผมอยู่ต่างจังหวัดไง ตอนนี้ผมเข้ากทมนะ อยู่ต่างจังหวัดผมก็อยู่แต่ร้านชำไง ไม่ค่อยเข้าเซเว่นหรอกครับ เพราะว่าเซเว่นมันไกล ไกลบ้านอย่างเงี้ย ใกล้ๆบ้านเราก็มีร้านชำใช่ไหม แต่เขาก็ไม่มีมาม่ารสพวกนี้มาให้ ผมก็กินแค่มาม่ารสเดิมๆอะครับ มีแบบมาม่าหมูสับ มาม่า มาม่า อ่า น้ำ ต้มยำน้ำใส ต้มยำน้ำข้น แล้วก็ไอ้ตองสีฟ้าๆ ใช่ไหม เออ มีใครเป็นเหมือนผมไหม แบบไปซื้อมาม่ามา อ่า ตอนนี้มันอาจจะซองละเจ็ดบาทใช่ไหม เมื่อก่อนอ่ะ ตอนผมกินอ่ะ ตอนที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะ คือมันซองละหกบาทเว้ย เออ ซองละหกบาทใช่ไหม แล้วถึงทีเนี้ย ตอนนั้นอ่ะ ไข่มันยังใบละสี่บาทเว้ย ผมไม่รู้ว่าเขาใช้เบอร์อะไรนะ ไข่ฟองละสี่บาทถูกมากนะครับ ร้านชำที่บ้านผม แล้วเขาก็แบบว่า คือขายแบบร้านตำนานแล้วอ่ะ คือร้านคือแถวนั้นคือเขาเป็นร้านที่แบบขายดีที่สุดแล้วนะครับ อยู่ในบริเวณนั้นนะ ร้านร้านร้านชำร้านแถวบ้านผมตอนที่อยู่ต่างจังหวัดนะ คือเขาขายดีมากเพราะว่าเขาขายของถูกนะครับ เขาเห็นใจ อ่า ผู้บริโภคนั่นเองนะฮะ เออ ไข่ฟองละสี่บาทนะครับ ผมก็ซื้อสองฟองมาม่าสองห่อ ได้ละยี่สิบบาทจบอิ่มหนึ่งมื้อนะครับ แต่ว่ากินบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับผม เพราะว่าสารอาหารมันไม่ค่อยมีอะไรเนาะ เนี่ยยกเว้นเราเติมไปเองเนี่ยครับ พวกผัก พวกไข่ พวกหมูอย่างเงี้ย เออ เราเติมไปเองมันก็จะได้สารอาหารที่ครบขึ้นนะครับ โอเค ผมว่าตอนนี้น้ำมันเริ่มแห้งๆแล้ว เดี๋ยวผมเอาไข่ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพลิกเส้นมาม่าแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับผม ก็หลังจากที่ผมพลิกเส้นขึ้นมานะครับ ก็ไข่เราก็ได้ประมาณนี้นะ <laughs> ก็มันก็ติดกระทะนะครับ มันไม่ใช่กระทะแบบว่า กระทะอะไรเชฟรอนใช่ไหม ที่มันไม่ติดนะฮะ เออ มันไม่ใช่กระทะเชฟรอนนะครับ มันเป็นกระทะหม้อซุกี้นี่แหละ คือเราอยู่หออะ มันไม่ค่อยมีอะไรพร้อมหรอก เออ เตาก็เป็นเตาซุกี้ไฟฟ้านี่แหละครับ อืม ซึ่งมันก็จะติดกระทะนิดนึงนะครับ ไข่ขาวก็จะติดไป ไข่แดงก็ติดไปนิดนึงนะนี่ เหลือ เห็นไหม มันติดไปนิด <laughs> อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ คือเห็นได้ชัดเลยว่ามันติดใบนะครับ เนี่ยเห็นไหม อ่ะ ใบนี้ไม่ติดเห็นไหม ถ้าไม่ติดมันจะอยู่ลักษณะนี้นะทุกคน เห็นไหม เออ นี่คือไม่ติดนะครับ อันนี้คือติดนะฮะ อันนี้คือติดกระทะ <laughs> เฮ้ย ตลกว่ะ เออ เฮฮาดี มื้อดึกนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา เดี๋ยว มาดูหน้าคอมนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มยี่สิบแปด <laughs> ก็ กูมานั่งทำอะไรวะเนี่ย ห้าทุ่มครึ่งมันต้มมาม่านะครับ หิวนะ <laughs> มีใครเป็นเหมือนผมมั่งชอบหิวกลางดึกนะครับ ปกติผมไม่ค่อยกินนะ ช่วงนี้ลดน้ำหนักด้วย แต่วันนี้ไม่ไหวจริงๆว่ะ เออ ไม่ไหวจริงๆเว้ย ยอมนะครับ ไปดู ไปดูคลิปเขา กินมาม่ามาด้วย เขากินแบบพวกของเส้นๆนะครับ พวกรามงราเมง ไปดูคลิปเขาไปเที่ยวอะไรเงี้ย แล้วเขากินราเมง เห็นเป็นเส้นๆปุ๊บ อื้อหือ โอ้โห นึกถึงมาม่าเลย ก็เลยแบบตะบะแตกนะครับ วันนี้ก็หนึ่งวันแล้วกัน มื้อนี้ก็น่าจะหลาย น่าจะสักพันแคลได้ไหม <laughs> พันแคลได้อยู่มั้งเนี่ย อันนี้ก็ มาม่าซองละสามร้อยหกสิบแคลนะ เออ ก็รวมผักรวมอะไร รวมไข่ รวมนู่นรวมนี่รวมนั่น มื้อนี้ก็รวมๆพันแคลนะครับ ก็ <sighs> วันหนึ่งไม่เป็นไรเนาะ <laughs> โอเค เส้นมาม่าเราเริ่มแตกแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผม ขออนุญาต ไปหยิบที่คีบก่อนนะฮะ ผมไปหยิบที่คีบ ที่คีบอยู่ในห้องน้ำ พอดีว่าผมล้างจานไว้แล้วก็ยังไม่ได้เอาออกมา เออ กูถ่ายอะไรยันห้องน้ำวะเนี่ย <laughs> อ่า ปิดหม้อแล้วนะครับผม ปิดหม้อเสร็จแล้วก็ เออ ปิดไฟด้วยนะฮะ ปิดไฟ ปิดไฟก่อน ถอดปลั๊ก เพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเอง โอเค ผมเดี๋ยวสลับมือถ่ายก่อน อึบอึบอึบ อ่า นี่ลำบากจริงๆ <laughs> ถ่ายคลิปมือเดียว เท่ดีนะครับ เดี๋ยวไปหาขา ขาตั้งกล้องดีกว่า ขาแบบจับโทรศัพท์อะไรอย่างงี้ นี่เรามีที่คีบเห็นไหมทุกคน อืม นี่ แล้วก็จะคีบ ปึ๊บ <laughs> ดูคลิปอาหารกลางคืนเป็นยังไงล่ะ มันก็สภาพนี้แหละ อืม มันก็จะสภาพนี้แหละ อืม ใส่ลงไป เส้นกำลังพองเลย เส้นกำลังอืดเลยฮะ อืม คีบไป โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งท็อปปิ้งหน้ามาม่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ซากนะครับ ซากไม่ต้องไปสนใจนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไปล้างอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูเมนหลักเราดีกว่า เย้ เป็นยังไงหิวกันไหมครับ ยั่วๆนะฮะ ถ้าใครดูอยู่ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนห้าทุ่มเหมือนผมนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ที่อุ้ย <laughs> โอ้ย สไลด์ออกไปละก็เก็บ เดี๋ยวขออนุญาตชิมนิดนึงนะฮะ ขออนุญาตนะครับ อื้อหือ อื้อหือ ไข่แบบ อื้อหือ เอาผักกาดหน่อยผักกาด อ่า นี่นะฮะ กล้องโฟกัสหน่อย อืม ตักน้ำหน่อยนึง อืม โอ้ เฮ้ย อร่อยจังวะ <laughs> ทำเองกินเอง ชมเอง ขอกินเส้นหน่อย อืม ดูเส้น เส้นใหญ่มากครับทุกคน นี่เหมือนที่ผมบอกนะครับ เส้นมันหนานะฮะ อ่า อืม อืม โอ้ เหนียวนุ่ม เหมือนหน้าซองเลย โอ้โห ใครดูกลางคืนก็ต้อง โอ้ย ขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าทำใครหิวก็จัดกันได้นะฮะ ซื้อกันได้ครับ เซเว่นอีเลฟเว่น นะฮะ มีครบจบทุกอย่าง อืม เฮ้ยมันกินเพลินเว้ย อืม ยังไม่ได้กินหมูเลย อืม ดูนี่หมู อืม โห เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย very good สุดยอด มัน มันของผงมาม่าติด ติดนิ้ว <laughs> ทางมัน เอ้ย เมนูนี้นะครับ ถือว่าผ่านนะฮะ สำหรับใครที่สายมาม่าเหมือนกันนะครับ หรือชอบแบบอะไรที่มันเป็นเส้นๆเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปทำตามวิธีนี้กันได้นะฮะ ก็อร่อยดีนะ ใช้ ใช้ <coughs> โอ้ย <coughs> สำลัก <coughs> ใช้วัตถุดิบไม่เยอะนะครับ พูดมาสำลักเลย <laughs> ก็โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับใครคนที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ให้กับช่อง JayCop Channel ให้โต ห้าร้อย ซับไวๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ